ทีโอฟิโม โลเปซ จอร์จ คัมโบโซ เลื่อนไป ห้า ตุลาคม รายงานข่าวจากสื่อเว็บไซต์ Boxing Scene ได้เปิดเผยว่า ไฟชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ และซูเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เวท ระหว่าง ทีโอฟิโม โลเปซ กับจอร์จ คัมโบโซ ที่เดิมทีจะชกกันในเช้าวันพุธที่ หก ตุลาคมนี้ จะเลื่อนเข้ามาเป็นเช้าวันอังคารที่ ห้า ตุลาคม ซึ่งจะเป็นคืนวันจันทร์ของทางฝั่งอเมริกา สาเหตุที่ต้องมีการเปลี่ยนวันชก ก็เพราะว่าต้องหลีกทางให้กับการแข่งขันเบสบอลของทีมนิวยอร์กแยงกี้ที่จะมีการแข่งขันรอบเพย์ออฟในเช้าวันที่ หก ตุลาคม สำหรับไฟท์ระหว่างทีโอฟิโม โลเปซกับจอร์จ คัมโบโซ ต้องเปลี่ยนวันชกมาแล้วหลายครั้ง เดิมทีพวกเขามีกำหนดการชกตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ทางทีโอฟิโม โลเปซได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเลื่อนการแข่งขันมาเป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม แต่ก็ไม่มีการชกเกิดขึ้นในวันดังกล่าว ก่อนที่จะมีการประกาศชกกันอีกในวันที่ หก ตุลาคม และล่าสุดก็เปลี่ยนมาเป็นวันที่ ห้า ตุลาคม การชกไฟต์นี้จะเป็นไฟต์แรกของทีโอฟิโม โลเปซ หลังจากเอาชนะวาซิลโลมาเชนโก เมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา ซึ่งจะชกกันที่เมดิสันสแควร์การ์เด้น เมืองนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง